พร้อมเสิร์ฟครับกะเพรากบนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ผัดกะเพรากบครับมื้อนี้ นี่ครับ ไป เดี๋ยวมาเริ่มสับกันก่อนเลยครับ หยอดปึ๊บ กบสับมาเรียบร้อยครับ มาเริ่มผัดกันเลยบัดนี้ พริกครับ กระเทียม ใส่ลงไป เจียวกระเทียมให้หอมก่อนครับ มากระเทียมได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเอากบลงไปเลยครับ นี่ เอาผัดกบให้สุกก่อนครับบัดนี้ กบสุกแล้วครับ เติมน้ำจักหน่อยครับ ผัดต่อครับบัดนี้ กบสุกแล้วครับ มาเริ่มปรุงกันเลยครับ ซอสหอยครับ ใส่ลงไป พริกแกงดีครับ ผงชูรสครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ แล้วเราคนให้เข้ากันครับบัดนี้ มา ได้ที่แล้วครับบัดนี้เดี๋ยวมาชิมมันกัน พอดีเลยครับ เดี๋ยวเอา <coughs> กะเพราครับ นี่กะเพราลงไปเลยครับบัดนี้ นี่ใส่กะเพราลงไป ผัดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับบัดนี้ สุกแล้วเรียบร้อยครับ กะเพรากบครับ นี่ครับ น่องใหญ่ๆ เลยครับ ตักใส่จานเลยครับบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟครับกะเพรากบนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ มาเริ่มลงมือกันครับ ตัวนี้เป็นกะเพรากบครับ นี่ครับกะเพรากบ ตักใส่ข้าวเจ้านั่นนะครับ แซ่บไหมครับ กะเพรากะเพรา มึง นี่น่องครับ น่องใหญ่ๆ เลย นี่ตักใส่แน่เลยครับ ซดบาดนี้ ตัวนี้น่องกบทอดกระเทียมครับ น่องใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวนะ ตุย ซอสมะเขือเทศครับ แซ่บไหมครับ ส่ำนี้นะครับ